สวัสดีลูกค้าและ FC ทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็มาให้ชมปีกโรลเลอร์นะครับ ชุดนี้ก็เป็นปีกรูปทรงใหม่นะครับ ก็มีแบบโรลเลอร์เปยแล้วก็แบบ ล้อโรลเลอร์แบบมีขาครอบนะครับ ความยาวก็มีตั้งแต่ 45 50 55 นะครับ 40 ก็มีนะครับ สั่งทำได้นะครับ ไล่ตั้งแต่ด้านบนมานะครับ ความยาวจะอยู่ที่ 55 นะครับ อันที่ 2 50 อันที่ 3 45 อันที่ 4 เป็นล้อเปยนะครับ ความยาวอยู่ที่ 45 แล้วก็อันสุดท้ายนี่ก็จะอยู่ที่ 55 เซนนะครับ ล้อเปยลูกค้าจะเอาแบบเสริมยางก็ได้หรือไม่เสริมก็ได้นะครับ สั่งได้นะครับ ต้องการแบบไหนนะครับ ในรูปนี้ผมจะทำเป็นแบบเสริมยางได้ 2 เส้นนะครับ 55 เซน ส่วน 45 เซนเสริมได้ 1 เส้นนะครับ นี่ก็เป็นล้อฝังลูกปืน ทั้งหมดนะครับ ให้ชมนะครับ นี่นะครับ เป็นล้อซูเปอร์ลีนฝาครอบอลูมิเนียมนะครับ นี่นะครับ ฝังลูกปืนหัวท้ายนะครับ ราคา ก็ตามนี้นะครับ ปีกโรลเลอร์ 45 ถึง 50 ราคาจะอยู่ที่ 550 ส่งฟรีนะครับ เก็บเงินปลายทาง ความยาวอยู่ที่ 55 เซน ราคา 580 จัดส่งให้ฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับ ช่องทางการติดต่อตามนี้นะครับ เบอร์โทร 092 946 2599 นะครับ ID Line @929WGRRM นะครับ Facebook ผมจะชื่อวิษณุชาวเวียงนะครับ ลูกค้าสนใจแบบไหนก็สอบถามมาได้นะครับ นี่นะครับ มีตั้งแต่ 40 ถึง 55 นะครับ ถ้า 55 ก็จะแพงเพิ่มขึ้นไปอีก 30 บาทนะครับ เพราะว่าต้องใช้ เนื้ออลูมิเนียมเยอะกว่านะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ลบมุมลบคมให้เรียบร้อยนะครับ ปีกผมจะเป็นงานตัดมือนะครับ ลบมุมให้เรียบร้อยนะครับนี่นะครับ เป็นงานตัดมือนะครับ ไม่ได้ตัด เลเซอร์นะครับ ถ้าตัดเลเซอร์ ปีกมันก็จะ อ่อนนะครับ ตัวนี้ผมก็จะใช้เกรด 6061 นะครับ อลูมิเนียม ความแข็งแรง รองรับยางได้ 3-4 เส้นได้สบายนะครับ นี่ก็เป็นแบบ มีชุดขานะครับ เป็นล้อฝังลูกปืนนะครับ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ขาครอบก็เป็นสแตนเลสน็อตเป็นสแตนเลสนะครับ ล้อเป็นอลูมิเนียม ฝังลูกปืนหัวท้ายนะครับ น็อตที่ผมใช้นี่ก็จะเป็นสแตนเลสทั้งหมดนะครับ ขาก็เป็นสแตนเลสนะครับ แกนตรงนี้ก็เป็นสแตนเลสนะครับ สนใจก็สอบถามมาได้นะครับ ราคา 550 กับ 580 นะครับ จัดส่งให้ฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับ ลูกค้าต้องการเสริมยางเท่าไหร่ก็แจ้งมาได้ หรือไม่เสริมก็แจ้งได้นะครับ เป็นงานสั่งทำนะครับ ก็คือสั่งตอนเช้าว่าตอนบ่ายจัดส่งให้ประมาณนี้นะครับปีกโรเลอร์ นี่นะครับ รูปแบบใหม่นะครับ ถ้าลูกค้าสั่งก็บอกว่าเอาปีกทรงใหม่แบบนี้นะครับ ก็จะได้เป็นปีกตัวนี้นะครับ ถ้าลูกค้าสั่งมา สนใจก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ ช่องทางการติดต่อก็ตามนี้นะครับ ราคาก็ตามป้ายนี้เลยนะครับ ฝังลูกปืนให้ทุกปีกนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ช่อง YouTube วิษณุชาวเวียงนะครับ สวัสดีครับ